สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะมาสอนเติมเกม อาร์ โอ วี แบบไม่โดนโกงแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ พิมพ์ใน Google ได้เลยนะ แป๊บนึงนะคะ
เออโรงเรียนบ้าน
พิมพ์คำว่า
แล้วออมมาที่เนี่ย
พิมพ์คำว่าเติมเกม
บ้าน แย่
เติมเกมนะคะ
เออ เป็นออก
เติมเกม อาร์ โอ วี นะคะ เติมเกม
ไม่มีอาหารจัดใช่ มีแต่
นี่ค่ะ แล้วมันก็จะขึ้นคำว่าศูนย์เติมเงินนะคะ เติมเกม เออ เติมเกมไม่ใช่เติมเงินจบ
ขนมปังด้วยนะ
ทุกคนแล้วก็จะได้ขึ้นมาแบบนี้เลยนะ ทุกคน ก็ให้ทุกคนกดไปที่อัน กดที่การบาทเลยเนาะ แล้วมันก็จะขึ้นคำว่าอ่ะมันจะขึ้น อาร์ วี มาให้เรานะคะ เนาะ แล้วก็จะกดเข้าไปที่ อาร์ โอ วี ได้เลยนะ นะทุกคน แล้วก็กดเข้าสู่เฟซนะคะ ใครสมัครด้วยเฟซก็ไม่ก็สามารถใช้ได้นะคะ ต่อไปนะคะทุกคนก็กดไปที่ Shopee นะคะ จะได้ส่วนลดด้วยเนาะ แล้วก็จะลอง สิบ บาทก่อนนะคะ กดชำระเงินนะคะ แล้วก็ รอสักครู่เนาะ คืออันนี้เราต้องใช้เงินรองใช้นะคะชำระเงินนะคะ กดชำระเงินแล้วก็สามารถใช้รหัสได้เลยเนาะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราสามารถเราโอนเงินเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็จะได้ประมาณนี้เลย แค่นี้แหละ บ๊ายบาย